ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอรบกวนท่าน ช่วยกรุณากดติดตาม Subscribe กดแชร์ต่อ และกดรูปหัวใจ Super Thanks เป็นการสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจ จะเป็นการขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
อยากพบความสำเร็จและความมั่งคั่งในชีวิต พบเคล็ดลับได้ในสุภาษิตจีน
一日之计在于晨，一年之计在于春。
แผนงานของวันเริ่มที่ตอนเช้า แผนงานของปีเริ่มที่ฤดูชุนเทียน ถ้าเราอยากพบกับความสำเร็จ อยากพบกับความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต พบเคล็ดลับได้ในสุภาษิตจีน ซึ่งสุภาษิตจีนนี้คนเสื้อสายจีนส่วนใหญ่ในบ้านเราได้นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในการประกอบธุรกิจการค้าจนประสบความสำเร็จระดับชาติ หากเรารู้จักนำเคล็ดลับจากสุภาษิตจีนนี้นำมาร่วมปรับใช้กับความรู้สมัยใหม่ในการดำเนินชีวิตหรือการประกอบธุรกิจการค้าการงานต่างๆ เราย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งร่ำรวยไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน แผนงานของวันให้เริ่มตอนเช้า เพราะตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนหลับนอนมาแล้วอย่างเต็มอิ่ม สมองมีความสดชื่น และอากาศตอนเช้ามีความบริสุทธิ์สดใสมาก หากเราตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่และได้เริ่มต้นทำสิ่งที่ดีๆ เช่นไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิออกกำลังกาย และมีความดีใจที่ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นความโชคดีมาก โชคดีกว่าเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้โชคดีตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้เช่นเรา เราจึงสมควรขอบคุณธรรมชาติที่ให้ความโชคดีนี้แก่เรา ด้วยการประกอบสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์สำหรับตนเองและสังคม อีกทั้งรู้จักใช้ช่วงเวลาตอนเช้าตรู่นี้ที่สมองของเรากำลังปลอดโปร่งและอากาศสดชื่น ความคิดกำลังแล่น วางแผนคิดหาไอเดียดีๆ อย่าปล่อยให้ช่วงเวลาที่ดีๆนี้ผ่านไปอย่างน่าเสียดาย ด้วยการตื่นสาย ด้วยการคิดหรือกระทำเรื่องที่ไร้สาระ เรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เท่าที่รู้มาผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับมหาเศรษฐีของโลกส่วนใหญ่มักจะตื่นเช้า ตื่นแต่เช้าตรู่และวางแผนงานดีๆกันในตอนเช้านี้ แผนงานของปีเริ่มที่ฤดูชุนเทียน ที่เมืองจีนมีสี่ฤดู คือชุน เซี่ย ชิว ตง ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูที่ถัดจากฤดูหนาว ฤดูหนาวในเมืองจีนหนาวจริงๆ ไม่ใช่หนาวเล่นๆ บางเมืองอุณหภูมิติดลบถึง 20-30 องศาเลยละ หิมะปกคลุมขาวโพลนไปทั่ว ต้นไม้ใบโกลนทั้งเมือง สภาพหนาวจัดเช่นนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยอย่างเรา ซึ่งปกติชอบหน้าหนาวอยู่แล้ว แต่ถ้าหนาวจัดอาจจะท่องเที่ยวไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ครั้งหนึ่งเราได้ผ่านไปเที่ยวที่เมืองซูโจว ตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนพอดี รถได้จอดให้พวกเราลงไปเที่ยวกัน ปรากฏว่ามีข้าพเจ้ากับเพื่อนสองคนเท่านั้นที่ลงไป นอกจากนั้นก็หลบหนาวอยู่แต่ในรถ พูดถึงเรื่องหน้าหนาวบ้านเรากลับชื่นชอบมาก แต่หน้าหนาวในบ้านเราไม่ค่อยมี บางปีมีแค่ 2 วันเท่านั้นเอง แต่ปีนี้หนาวได้สะใจมาก คือหนาวเป็นเดือนเลยละ เมืองจีนเมื่อฤดูหนาวผ่านพ้นไป ฤดูชุนเทียนก็มา เป็นฤดูที่คนและสัตว์ชื่นชอบมาก เพราะอากาศไม่ร้อนไม่หนาวเย็นสบาย ต้นไม้ดอกไม้ผลิดอกออกใบบานสะพรั่ง เหล่านกกาและผีเสื้อโบยบินด้วยความเริงร่า กล่าวกันว่า ฤดูนี้เขาห้ามฆ่านกที่บินอยู่กลางอากาศ เพราะมันกำลังบินนำอาหารไปให้ลูกที่รอแม่มันอยู่ในรัง ถ้าเราฆ่าแม่มันแล้ว ลูกนกทั้งรังก็ต้องอดตายยกรัง บาปนักหนา ฤดูชุนเทียน ฤดูใบไม้ผลินี้ คนจีนจึงนิยมเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แผนงานใหม่ๆ เปิดร้านเปิดห้างใหม่ๆ เปิดกิจการใหม่ๆ เพราะเขาถือว่าการเริ่มต้นในฤดูชุนเทียนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่า มาเรียนภาษาจีนจากสุภาษิตจีนกันเถิด
一日之计在于晨，一年之计在于春。
一日之计在于晨，一年之计在于春。
ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดโปรดให้อภัยด้วย การให้ความรู้แก่ผู้คนนั้นในหลักธรรมะถือเป็นธรรมทาน เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ การร่วมเผยแผ่ความรู้ด้วยการแชร์ต่อนั้น ย่อมได้บุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน